พิเศษ57นะพิเศษ57มาพูดถึงเขาถามว่า ทำไมถึงไม่ปรินิพพานในปัจจุบัน นะ เพราะว่าสรุปว่า อะไรก็แล้วแต่ที่เราไปกำหนัดยินดีใคร่อยาก เพราะเห็นมันน่าปรารถนาน่าใคร่ชวนรักใช้ใคร่พาใจให้กำหนัดมีอยู่เนี่ยนะ แล้วเราไปเพลิดเพลินเชยชม นะติดยึดรูปนั้น รูปนี้มันไม่ใช่รูป แค่ดินน้ำลมไฟอย่างเดียวนะ ความรู้สึกก็เป็นรู้รูปคือสิ่งที่ถูกรู้ไง ถ้าเพชรดินน้ำลมไฟตัวตนบุคคลเราขอตัวตนบุคคลเราคนสัตว์สิ่งของผู้หญิงผู้ชายหล่อเลยไอ้นี่รูปทางมังสาจักษุเท่านั้นนะ มันหมายเป้าหมายคือทิพยจักษุกับปัญญาจักษุที่จะเห็น มันเป็นเรื่องของจิตเจตสิก จิตใจของเรานะ ถ้าเราไปชอบอะไรก็แล้วแต่ความรู้สึกนึกคิดอะไรต่ออะไรเนี่ยแล้วเราไม่มีเหตุผล เนี่ยก็ในแบบแสดงว่าเรายังมีตัณหาอยู่ยังมีอุปทานอยู่ นะ จึงไม่นิพพาน อุปทานเกิดจากอะไรเกิดจากตัณหาที่เราชอบนี่แหละ งั้นพระเจ้าจึงไม่เชื่อไงให้เชื่อเป็นอาจารย์เป็นใครเล่าลือกันมาอะไรไม่ให้เชื่อให้เธอปฏิบัติดูว่าพ้นทุกข์ได้ไหม แล้วเธอเชื่อเธอไม่เชื่อคนที่บอกสอนหรอกเธอเชื่อตัวเองอ่ะเฮ้ยมันจริงเว้ย มันพ้นทุกข์เมื่อก่อนเราทุกข์เพราะไอ้นั่นทุกข์เพราะไอ้นี่เฮ้ยพอเราปฏิบัติอย่างนี้ทำอย่างนี้เอ้ยมันคลายได้ เมตตาเขาได้ ไหนๆพูดมาถึงตรงนี้ก็ ทุกสิ่งทุกอย่างพระเจ้าบอกว่าคนสอนไปสวรรค์นะเหมือนเอาพานเบ็ดเอาเหยื่อไปล่อปลาพอปลากินเบ็ด อยากได้บุญ ปลากินเบ็ด พอปลากินเบ็ดเขาก็จะพาไปตามปรารถนาพอเขาเชื่อบุญคือต้องเอาของไปให้เขา ไม่ใช่ บุญคือเอาไอ้ต้นเหตุออกไปเอาออกไปเอาไปไม่ต้องเสียเงิน บุญนี่ไม่ต้อง เสียแต่ความติดความยึดความผูกพันเอาออกไป บุญนี่เอาออก ไม่ใช่บุญเอาเข้า สะสมบุญไม่ใช่สะสมบุญ มันก็โลภไปดิโลภบุญ บุญนี่ต้องออกไป จนมีอะไรจะออกเราก็หมดบุญ บุญมันก็หมดบุญคือการชำระสิ่งติดยึดออกไปเนี่ยบุญ นะทีนี้มาดู มาพูดนี้ก็พูดให้ชัดไปเลยนะ ไอ้นิพพานเนี่ย นิพพานก็แปลว่าหลุดพ้น แปลว่าไม่เป็นภาระให้เราอีก แต่นี้มันสืบเนื่องกันนะ ลองฟังประหารห้ากันในเดียวกัน เอา ประหารห้า การละไอ้สิ่งที่ยึดออกไปเนี่ยเป็นเรื่องการประหาร มีห้าระดับ วิหนึ่งวิขำพนะประหารละด้วยการข่มฝืนไว้ อาตมาจำว่า วิขำมันน่าขำเนาะ ประหารแบบน่าขำ คือไม่ต้องสนใจ ไม่สนใจด้วย อยากก็ กดว่าประหารไว้ วิขำเพราะว่าเหมือนนั่งสมาธิเนี่ยไม่มีกาม ไม่มี พอภาษาเจอเข้าเป็นยังไง เจอพระไป ปฏิบัติที่ถ้ำอ่ะ แม่ชีอยู่มากนะเข้าไปปฏิบัติด้วย ข่มขืนแม่ชีซะ พิการไงเนี่ย เรื่องนี้ลงข่าวนักมานานแล้ว นะเพราะไม่ใช่ตาหูจมูก ลิ้นกาย ใช้แต่ใจไง ใจไม่มีเฮ้ย เข้าหนอออกหนอยุบหนอพองหนอแสงสว่างไม่มีการมีไม่ได้มันไม่เที่ยงหรอกมันอย่างงู้นนี่ก็ว่าไปเดี๋ยวแก่เดี๋ยวก็ว่าไป พอตาได้ยินพอตาเห็นรูปเข้าหูยินเสียงช่างเจรจาไพเราะอย่างงู้นอย่างนี้ เสร็จมากองดอง <laughs> มันปฏิบัติผิดไงต้องอปันนคธรรมสาม ต้องสำรวมตาหูจมูกลิ้นกายสำรวมไม่ใช่ไม่รู้เรื่องไม่ใช่ ไม่นั่นเดี๋ยวจะขยายทีอดูประหารก่อนหนึ่งวิธรรมพระประหารประหารแบบกดข่มไว้ ไม่พิจารณาไม่ใคร่ควรดื้อๆเลยก็เรียกสะกดจิตแหละ แล้วก็ไม่ได้สองตะทังคประหาร ตะทังก็มันก็จำว่าสตังสตัง เศษสตังประหารด้วยเศษตะทังคประหารหมายถึงว่า เป็นคราวๆไป เป็นครั้งๆเป็นบางส่วน นะ อย่างเช่นเขากินเจทุกวันเกิดของแม่ ของพ่อของตัวเองอะไรเงี้ย เป็นครั้งคราวไป แต่ความจริงใจมันเนี่ยนะ ใจมันยังอยากใช่ไหม ใจมันยังอยาก แต่โอเค ประหารเป็นครั้งคราวเวรมณีเป็นบางครั้งบางคราว มันก็เลยไม่ได้ไง มันไม่ตลอด นะ ข้อสามสมุจเฉทประหาร สมุจเฉทตัดเลย ตัดไปดื้อเลย ครบหมดเลยตัดแป๊บเลย แต่มันก็ชั่วคราวบางทีอาจจะหลายแสนหลายล้านชาติ เพราะไม่ใช่ของจริงไง นะ แต่ถ้าเป็นของจริงก็ใช้ได้เหมือนกัน สมุจเฉทประหารละด้วยการตัดขาดจริงๆเลย อันนี้เป็นจิตเจตสิกแล้วอันนี้เขาจะเข้าหาของจริงแล้วประหารวิธีนี้ สี่ปฏิปัสสันธิสัพหาร ปฏิแปลว่าทวนปัสสันธิเห็น เราทวนซ้ำไปเห็นเนี่ย เราประหารได้จริงๆทบทวนไปสินะ ทบทวนไป บางทีเขาเรียก ปฏินิสักขะ ย้อนกลับไปดู ไปเสพสวรรค์อีกเดิมไหมแล้วติดหรือเปล่า ไม่ติด แต่บางทีหลอกนะบางทีก็แม่ยาดีกว่า เพราะไปเสี่ยงอะนะวินัยถึงห้ามไงห้าม อย่าไปคุย2 ต่อ 2ในที่ลับตา อย่านอนในมุงปังเดียวกัน นะ ถ้าไม่ได้ฌาน จ่อย ไปอยู่ป่า พระเจ้าบอกว่าเธอจะไปแบบที่ป่าเนี่ย จะทำให้เธอไม่ได้สมาธิไม่ได้ฌานสี่ จะทำให้ใจไม่จมก็ลอย อย่างน้อยไปป่ามันต้องได้ฌานสี่ปฏิบัติตามตนะ15และวิชา8ก็พิจารณาตามมา สมุจเฉทข้อ4ปฏิปัสสันธิประหาร สงบ คือปฏิทวนซ้ำปัสสันธิคือปัส เห็น ทวนซ้ำทบทวนไปเห็นนี่แหละนะ ก็จะหลุดได้มันจะชินชาเธอมันจะชินชาไอตอนแรก ก็ศีลนะสมาธิปัญญาไงพอเราเวนมันมีตอนแรกก็โอ้โหทุกข์จริงๆเลย มันของมักของชอบเราแล้วเราทำเป็นไอ้นั่นหนักๆนะเราก็พิจารณาไปเรื่อยเอากดข่มด้วย พิจารณาความจริงตามความเป็นจริงด้วย อย่างคราวที่แล้วที่ พระท่านพระเจ้าอุเทนไปถามเอ๊ะทำไมหญิงหนุ่มไม่แน่นทำไมยังปฏิบัติธรรมได้นาน ให้พิจารณาเป็นของเป็นผู้หญิงคนนี้คือแม่ของเราเป็นลูกของเราเป็นพี่น้อง แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเน่าเปื่อยผุพังมี ผมขนเล็บฟันหนังอะไรต่ออะไรเนี่ยแล้วถ้ามีอยู่นะโอ้โหเราจะข่มขืนแม่ก็ได้นะ จะทำช่วยเยอะแยะนะเราควรเบื่อเนี่ยทั้งหลายทั้งแหล่ นะ พิจารณาอย่างนี้ เพื่อให้เราละหน่ายคลาย ข้อ5นิสนประหาร เป็นปกติ เราไม่มีเป็นปกติ เนี่ยประหาร5นะ ข้อ1ข้อ2เนี่ยมันยังเป็นมันเป็น เจโตระดับเจโตกดข่ม นะ ต้อง จะไม่ได้รู้ด้วยความกดข่มต้องรู้ด้วย วิปัสสนาคือรู้ความจริงตามความเป็นจริง ทีนี้เธอมาถึงศึกษาตอนนี้แล้ว ก็ตั้งใจหน่อยเพราะว่า มันไม่ง่ายนัก เข้าใจ แต่เธอศึกษาไว้ก็ไม่เสียหลายอะไรแล้วตรวจสอบดูสภาวะ เดี๋ยวจะพอพูดถึงนิพพานแล้วเราก็จะพูดถึงสภาวะ สภาวะที่เธอรู้ได้ด้วยจิตเจตสิกของตัวเธอเองเนี่ย ดูที่มันเข้ากับตรงนี้ไหม ตรวจสอบตัวเอง เนี่ยเอาแต่เรื่องแต่ราว ภาษานิพพานนี้นิแปลว่าไม่ นะพานนั่นคือไม่จบ ไม่รู้จักจบสิ้นมีใหม่ไปเรื่อยเกิดไม่จบ เป็นเครื่องร้อยลัด พานเนี่ย นะ นิพพานนิพพานใส่เป็นเครื่องนิพพาน ก็เป็นอันว่าจบไม่มีเครื่องร้อยลัด นะจบสิ้นไม่เกิดใหม่อีกแล้ว นะ สภาวะนิพพานนะเธอจะดูคือเข้าใจว่าให้รู้ก่อนที่ยังไม่มีเธอก็พยายามให้มันมี นะ สภาวะนิพพานพระไตรปิฎกที่30โส ละสมานวกะปัญหานิเทศนะ คือสภาวะเป็นสภาวะที่จิต นะ ที่กิเลสทั้งปวงสิ้นเกลี้ยง แต่เราไม่ต้องเราเอาแต่ละอย่าง เอาแต่ละอย่าง เราไม่ต้องเกลี้ยงถ้าเกลี้ยงเธอก็เป็นอรหันต์นั่นเอง ถ้าเกลี้ยงหมดนะ เอาแต่ละอย่าง เธอเอาแต่ละอย่างเนี่ยมันจะมองชัด เหมือนท่อน้ำที่มันมีทางออกทางเดียวมันจะแรง ยกเว้นเธอจะเก่งเธอจะไปหลายทางก็เรื่องเธอเอาเป็นบรรทัดฐานเหมือนเราเดินก้าวเดินก้าวแรก เดินก้าวแรก แล้วค่อยก้าวที่สองตามมาก็ค่อยเป็นค่อยไปไม่รีบร้อนไม่ได้หรอก ไม่ขอให้ตั้งใจแล้วให้รู้ ระดับมันของมันก็แล้วกัน นะ คือเรามีแผนที่ไว้มันอาตมาว่าไม่เสียหลายนะ ถ้าเรามีแผนที่แล้วเราก็ปฏิบัติตามเดินตามแผนที่ไป ทีนี้ไอ้แผนที่เนี่ยมันจริงไหม เธอก็ต้องพิสูจน์ดู พิสูจน์ดีพระเจ้าบอก7 วัน 7 เดือน 7 ปียกไว้ ไม่ได้อาหารก็เป็นอนาคามีถ้ามีอุปทานเหลืออยู่ นะ สภาวะที่จิต ที่เที่ยงกิเลสหมดเลยไอ้นี่เอานี่มัน นิพพานที่สมบูรณ์เป็นอรหันตบุคคล แต่เราทั้งท่านนี่เอาอย่างทีละอย่าง เที่ยว ติดบุหรี่ ติดเหล้า ติดหมากก็ได้ ติดอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ใช่อาหารน่ะ ต่อให้เป็นอาหารก็ไม่ติด ดูซิมันมีประโยชน์ไหมอาหารที่เรากินนะ เราชอบไอ้เวทนาเท็จหรือเปล่า ชอบอร่อยหรือเปล่าถ้าชอบอร่อย <laughs> ยัง ไม่ได้กินเพื่อเล่นตัวพิจารณาอาหารไงไม่ได้กินเพื่อตกแต่งไม่ได้ไปกินเพื่อสวยงามเห็นความอร่อยเห็นอะไรต่ออะไรไม่ใช่แต่กินเพื่อร่างกายอยู่รอดและปลอดภัยไม่เป็นโรค อาตมาด้วยความเคารพทุกวันนี้มากินผักปั่นนี่แหละ <laughs> ผักปั่น อะไรก็แล้วแต่มีผักปั่นแล้วเราแก่แล้วนะเราก็ต้องใช้ปั่นเอา ส่วนกับข้าวอะไรไม่เคยได้สนใจเลย กินกับ ผักลวก นะเตาปั่น ไม่มีอะไรเปรียบเทียบเลยนัตถิอุปมาเป็นสภาวะที่ไม่มีอะไรเปรียบเทียบได้เลย เปรียบเทียบได้ไง เพราะมัน ไม่มีชอบไม่มีชังไง งาน สองไม่มีอะไรหักล้างได้อสังหิลังหักล้างไม่ได้ เพราะว่าการที่เราหลุดพ้นจากความติดยึดผูกพันได้เนี่ย มันดีไหมเธอว่า เฮ้ยต้องติดดิต้องติดเหล้าติดบุหรี่ที่ ติดหมากที่ ติดเล่นการพนันติดคบเชื้อเป็นมิตรที่เอาไม่ติดมันดีไหมล่ะ อาหารนี่ต้องกินประจำแต่ไม่ได้กินเพื่อติด กินเพื่อให้ร่างกายอยู่รอดแล้วและปลอดภัย แต่ส่วนใหญ่ของอร่อยเนี่ย ดูทีวีเอาแล้วกัน ของอร่อยเลยเขาสนร้านนี้โอ้อย่างนี้อย่างนี้ทำสารพัดตกแต่งก็สวยงามคนไปติดหลง โลกนี้มีอุบายเยอะแยะมากมายเข้าไปติดหลง เมื่อเราเข้าไปติดก็มีภพมีชาติก็เป็นวัฏฏะ ร้านนี้อร่อยอย่างนี้ที่ดีอย่างเงี้ยแซ่บอย่างเงี้ยแนวของฉัน ก็ไปประจำนะไม่หักล้างได้ สามไม่กำเริบ ไม่กลับมาติดอีกลักษณะของมันน่ะเลิกแล้วเลิกเลยเที่ยงแล้วเที่ยงเลยเป็นอมตะ อมตะคือไม่เกิดไม่ตาย อมตะคือไม่เกิดไม่ตาย ไม่ต้องแก่ไม่ต้องนั่นหรือไม่เกิดไม่ตายไม่เกิดไปชอบอีกอะนะ แล้วไม่มีอะไรตาย เพราะมันไม่มีแล้ว นะ สี่นิจจังเที่ยงแท้ เที่ยงแท้แน่นอน คนเขาว่าสำนักนี้ถูกสำนักนี้ถูกไอ้นั่นถูกไอ้นั่นถูกเพราะอะไร สมัยก่อนเจ้าลัทธิเยอะแยะมาเจ้าลัทธิ ตัวเองก็ว่าถูกอันนี้ก็ถูกถูกถูกทั้งนั้นอ่ะ แต่ทำไมไม่เหมือนกันพระเจ้าบอกเป็นเพราะเขามีสัญญายะนิจจานี้ มีสัญญาว่าไอ้ความเห็นเขาแล้วมันเที่ยง เห็นว่ามันเที่ยง มันต้องงี้เป็นพระพรหมนี่บอกเอ้ยฉันใหญ่สุดแล้วนอกจากข้าเป็นพรหมไม่มีใครใหญ่กว่าฉันแล้วจะไม่ติดที่ผูกพันอะไรเนี่ย ฮะแต่ก็ยังติดอยู่พรหมวิหารเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาอยู่ใช่ไหมล่ะ เนี่ยเที่ยงยั่งยืนห้า ทุวังยั่งยืน คือยั่งยืนตลอดไปเลย นะหก สัสตังตลอด กาลเวลาทุกเมื่อ ตลอดกาล สัสตังเจ็ดไม่แปรปรวนเป็นธรรมดา อวิปริณามทังมังไม่มีการแปรเปลี่ยนแปรปรวน ไอ้สิ่งที่เราชอบมันแปรปรวนมันไม่เที่ยงแต่นี่มันเที่ยงไง มันเลยไม่แปรปรวน ไม่ติดก็ไม่ติดเลยจบ เพราะบุญ หมดนะทำจนบุญหมดอะ ตอนนี้เธอก็ทำบุญแต่ละอย่างสิ เธอติดยึดผูกพันอะไรอะไรที่เธอติดมากๆเอาลองดู เอาน้อยๆติดน้อยๆก็ได้ เธอยกโต๊ะตัวเดียวไม่ไหวก็ยกเอาสำลีสัก แต่ว่าสำลี1 กิโลกับเหล็ก1 กิโลไหนหนักกว่ากัน สำลี1 กิโลกับเหล็ก1 กิโล อะไรหนักกว่ากัน บางคนตอบเหล็กสินะ มันเท่ากันนะฮะ มัน1 กิโลเหมือนกัน <coughs> ไม่แปรปรวนเปลี่ยนแปลงไอ้สิ่งที่ชอบสิแปรปรวนเอานึกเธอนึกถึงก็แล้วกัน ตอนเธอมีแฟนใหม่ๆนี่โอ้ สุขเหลือเกินสุขเด้ไปคุยกันจ้อแจ๊สองก่อนโอ้ชายทะเลเดินอาตมานึกถึงไปเดินกับสาวชายทะเล สงขลา คุยว่านี่เพราะว่าทหารพม่าไอ้ทหารญี่ปุ่นมันขึ้นที่สงขลา คุยแซวเล่นวัยรุ่นนะ เธอเห็น อาตมาเห็นรอยเท้าไอ้ยุ่นก็เรียกฝรั่งเรียกยุ่นขึ้นมาเนี่ยชายรอยเท้าอยู่เลยบอกนายนี่ไงแต่ดูสิ เนี่ยรอยเท้าเต็มเลยคนเดินก็มีรอยเท้าไอ้ทรายมันในนี่ไง แล้วลมก็พัดก็ใส่ผ้าถุงก็ใส่ประตูวงบินแล้วก็จับผ้าโอ้มีความสุขจับผ้าถุงเขาอะไม่ให้ลมพัดปลิว แม่สุภาพบุรุษไอ้เอา เนาะ มันช่างน่ารื่นรมย์ซะเหลือเกินแล้วทีนี้ไปไหนอ่ะ เขาไปมีแฟนมีลูกก็เท่าไหร่แล้วล่ะ แล้วไปไหนความรัก มันไม่เที่ยงมันแปรปรวนเห็นไหม เลิกกันในกี่คู่มาแล้วล่ะ แต่พิจารณาไปเถอะสนุก แต่ตอนเราเป็นเราไปติดเนี่ยโอ้โหมันไม่สนุกนะ สมใจมันก็สุขไม่สมใจก็ทุกแม่มึงทำไมมันนอกใจวะ กูดีกับมึงนะเนี่ยยอมเสียมึงทุกอย่างแล้วมึงทำไมทิ้งกูไปมีใหม่เนี่ยทุกข์แล้ว มีทุกข์เท่านั้นเกิดขึ้นทุกข์เท่านั้นตั้งอยู่ทุกข์เท่านั้นดับไป มีรัก10ก็ทุกข์10มีรักร้อยก็ทุกข์ร้อยไม่มีรักเลยมีทุกข์เลย นะ เนี่ย นี่คือสภาวะเดี๋ยวดูขั้นตอนของการพิจารณาอีกทีหนึ่ง ทีนี้มาดูนิพพานก่อนนะ ครูบาอาจารย์น่ะมันก็ได้จากครูบาอาจารย์แล้วก็พิจารณาสุพิสูจน์ตามไป นะ นิพพาน13ขั้นตอนนะ คือจิตปล่อย วางจริงๆ ปล่อยจากสิ่งที่ติดยึดผูกพัน หมดถือสา ยอมเฉยได้ อนุโลมได้ไม่อึดอัดขัดเคือง ขัดข้องใจแม้เจ็บปวดทางกายอยู่ก็ยังผ่องใสในจิต ยิ้มก็ยังได้ ยังใช้เจโตอยู่ผู้เจ็บแล้วยังมีโทสะ ก็แสดงว่ายังไม่จบ ยังมีตัวตนอยู่ คือนี่เป็นภาษา แต่เธอเอาพูดแล้วเนี่ยนะแล้วเธอไม่ได้จริงมันก็เป็นอัตวาทุปทานเป็นอุปทานของเธอ อันนี้อาตมานำเสนอให้เธอในไปพิจารณาดู นะ แต่ส่วนธรรมนี่เธอก็ปฏิบัติเอง มากก็ตามน้อยก็ตามเธอเห็นผลเอง จะเป็นอัตวาทุปทาน ของเธอที่จะไปพูดบ่อยๆหรือเป็นอัตวาทุปทานของอาตมา มันขึ้นอยู่กับอาตมาเองว่าอาตมามีสภาวะอย่างนั้นไหม อาตมาก็ตรวจสอบดู นะ บางคนเจ็บกายแล้วแต่ยังเจ็บใจอยู่ คือยังมีพยาบาท เหตุการณ์ผ่านไป10 กว่าปีแล้ว ไอ้นี่มันเคยเราเคยคุยกับแฟน2 คนมันมาต่อยเราต่อหน้าแฟน แล้วมันก็แย่งแฟนไป ไปครองคู่กัน ผ่านไป10 ปีจนเราก็มีเมียมีลูกแล้วนะ มาเจออีกทีเอ้ยของเก่ามันมีมึงเคยทำกู เอาไม้ตีอย่างเงี้ย ใช่ไหม มันยังมีพยาบาท เหตุการณ์ผ่านไปแล้วแต่ใจมันยังแค้นอยู่อะ แหมมันหยามเกียรติลูกผู้ชายฆ่าได้หยามไม่ได้ นะ ผู้เจ็บกายใจแล้วยังมีอาการต่อสู้โต้ตอบมากก็ตามน้อยก็ตาม ทางกายวาจาก็ตามคือยังมีตัวตน นะ คือเราจะต้องคือไม่มีเลยอะเราเข้าใจเขา เขาเข้าใจผิดอาตมาเคย เขาต่อยซ้ายขวาซ้ายขวา แล้วว่าโอ้เห็นท่านแล้วละอายจังเลยเมื่อก่อนอัดท่าน <laughs> ด้วยความเข้าใจผิดนะ เราไม่เป็นไร ไม่มีปัญหา ผู้เจ็บกาย ทั้งกายและใจแล้วจะมีอาการต่อสู้โต้ตอบมากก็ตามน้อยก็ตาม ทางกายวาจาก็ตามก็คือผู้ยังมีตัวตน เธอเห็นไหมเวลาถ้าเธอถูกว่านะ ถูกว่าหลังๆนะใจเราไม่ยอม แล้วที่เธอล่ะ เห็นไหมใจไม่ยอมเถียงไม่ทันเขานะที่เธอล่ะ ว่างั้นนะ เอาวันนี้ก็พอสมควรนะโมทนาสาธุ
ก็เป็นไปตามเป้าหมายในตราประทับของมูลนิธิจิตธงธรรม คือเพื่อมวลประชาชนให้บรรลุมรรคผลนิพพานตามลำดับที่พิสูจน์ได้ในปัจจุบัน ติดตามฟังได้ที่ช่องมูลนิธิจิตธงธรรม มีปัญหาก็